วัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่องข่าวดีก่อนสิ้นปีของชาวธนูนะคะ คือเรื่องอะไรวันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะสำรับเดียวเลยนะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ดูได้ทุกเพศทุกวัยนะคะอลิสดูแบบไทยนะคะ ชาวธนู โอเค ไพ่บอกด้วยนะคะ ข่าวดีของชาวธนูก่อนสิ้นปีค่ะ โอเค ไพ่ใบแรก ไพ่อะไร โอ้ อัศวินถือเหรียญขึ้นมาค่ะ โอกาสทางด้านการเงินนะคะ ไอเดียอะไรใหม่ๆนะคะ ความคิดที่ไม่เหมือนใคร ความคิดที่ไอเดียแปลกๆ แบบนี้ก็ได้นะคะ ทำให้คุณหาเงินได้มากยิ่งขึ้นนะคะ การเดินทางที่ไม่หยุดนิ่งนะคะ ของอัศวินเนี่ยทำให้คุณมีเงินมากยิ่งขึ้นนะเพื่อนๆ อัศวินเป็นคนที่อยู่กับที่ไม่ได้นะคะ จะต้องไปนู่นไปนี่นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้พบปะนะคะ เจรจาทางธุรกิจนะคะ กับคู่ค้าคู่สัญญามากยิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงก่อนปลายปีนะ เพื่อเงินนะคะ โอเค ไพ่ใบแรกขึ้นมาเด่นมากนะคะ เรื่องการเงินนะคะ โอเค เปิดต่อนะคะ โห 9ถ้วย Nine of Cups นะคะ ฝันที่เป็นจริงนะคะ สมหวัง จะบอกอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นไพ่ของการสมหวัง ได้สิ่งที่คุณอยากได้ ฝันที่ไม่ใช่ฝันอีกต่อไปนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูกำลังอยากได้อะไรอยู่หรือเปล่านะคะ เป็นพิเศษนะคะ การงาน การเงิน หรือว่าความรักนะ ไพ่ขึ้นมานะคะ มันตามไพ่เหรียญมา energy ขึ้นมาเนี่ย ชาวธนูนะคะกำลังอยากที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ อยากมีความมั่นคงทางด้านการเงินอยู่หรือเปล่านะ ไพ่สมหวังขึ้นมานะคะ โอเค เปิดต่อนะ โห แล้วอัศวินก็ขึ้นมาอีกแล้ว อัศวินถือถ้วยค่ะ อลิสขอตีความหมายแบบนี้นะ เพราะว่าอัศวินถือเหรียญนะคะ แล้วอัศวินถือถ้วยขึ้นมา คือเป็นคนที่มามอบความรักนะคะ คนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ แต่งตัวดีมากนะคะ ถ้าอัศวินถือถ้วยขึ้นมาเนี่ย เป็นนักสู้อะ สู้ในด้านความรักนะ เป็นนักฝันก็ได้นะคะ ช่างฝันเกี่ยวกับความรักขึ้นมามามอบความรักให้คุณ ถ้าสมมติใครกำลังโสดอยู่นะคะ มีเกณฑ์ แล้ว9ถ้วยขึ้นมาเนี่ย มันเป็นความสุขสมหวัง เพราะว่าได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้อะเพื่อนๆ แบบตรงสเปคอะที่เข้ามา ชาวธนูได้ทั้งเหรียญนะคะ ได้ทั้งถ้วย ก็คือได้ทั้งเงินแล้วก็ความรักเลยนะ แล้วสมหวังด้วยนะคะ 9ถ้วยขึ้นมานะ แต่ว่าพอ9ถ้วยอลิสขอเตือน พอไพ่ใบเนี้ย สุขสมหวังก็จริงนะ แต่ว่ามันคือต้องรักมีสตินะคะ เพราะว่าอัศวินถือถ้วยคนนี้เนี่ย อาจจะนะคะ เพิ่ง อกหัก เลิกรา แล้วหรือ status ไม่แน่นอน ว่าตกลงเขาโสดไม่โสดอะไรแบบนี้ก็ได้นะ <laughs> นะคะ 9ถ้วยนะคะ ขึ้นมารักต้องมีสตินะ โอเค เปิดต่อนะคะ โอ้ไพ่ Temperance ค่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะคะ จุด turning point ของชีวิตนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่นะเพื่อนๆ ถ้า Temperance ขึ้นมานะ เช่น ยกตัวอย่างนะคะ การเปลี่ยนงานนะคะ การย้ายสายงาน การโยกย้าย หรือว่าที่อยู่แบบนี้ก็ได้นะคะ การเปลี่ยนประเทศ เหมือนกับเพื่อนๆเห็น ผู้หญิงคนนี้ไหม คือสายน้ำเนี่ยเปลี่ยนจากอีกที่หนึ่งอะไปอีกที่หนึ่งเลยนะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ นะ โอเค เปิดต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าชาวธนูจะเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไร การเงิน นะคะ เด็กถือเหรียญขึ้นมา การเงินของชาวลัคนาราศีธนูจะดีขึ้นนะคะ ถ้าเทียบกันระหว่างต้นปีนะ กับปลายปีหรือว่าปีที่แล้วนะคะ จะดีขึ้นเด็กถือเหรียญเนี่ยนะ เป็นคนที่มีความสุขนะกับชีวิตนะ มีความสุขกับการใช้เงิน จะพูดแบบนี้ก็ได้นะคะ การได้รับโอกาสนะคะ ดีๆ ข้อเสนอดีๆ เกี่ยวกับด้านการเงิน แบบ ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะเพื่อนๆ โดยเฉพาะนะคะ อลิจะบอกนะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับด้านที่ดินนะคะ เกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะ อลิสรู้สึกว่ามันเด่นจังเลยนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้ย้ายถิ่นย้ายฐาน ย้ายบ้านย้ายที่อยู่ อะไรก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวกับ อสังหาริมทรัพย์อะนะคะ มีโชคนะคะ เกี่ยวกับที่ดินแบบนี้ได้เลยโอ้ ถ้าสมมุติว่าชาวลัคนาราศีธนูคนไหนนะคะ ที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ที่อยู่ของคุณน่ะ หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับที่อยู่ทั้งหมดอะตัวเลขอะ จะให้โชคให้ลาภคุณนะนะคะ โอเค เปิดต่อนะคะ แล้ว9เหรียญ โห เหรียญขึ้นมาเยอะมาก ชาวธนูนะคะ 9เหรียญ คนที่มีความมั่นคงมั่งคั่งทางด้านการเงิน ถ้าจับได้ไพ่ใบนี้มานะ เพื่อนๆ ดวงเศรษฐีจับน่ะนะคะ อลิสไม่ได้หมายความว่าโหคุณจะรวยขึ้นแบบเป็นหมื่นล้านแสนล้านอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ แต่ให้เปรียบเทียบกันเนี่ย พอ Temperance มันขึ้นมาเนี่ย ก่อนหน้านี้กับช่วงปลายปีเนี่ย มันอาจจะเห็นความแตกต่างกัน อย่างคุณรู้สึกว่าเห็นได้ชัดนะคะ มีความสบายขึ้น เงินที่ตอนแรกคุณว่า โอ้ ชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ รายจ่ายมันเยอะจังเลยนะคะ ไม่มีเงินเก็บเงินออมเนี่ยนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เก็บหอมรอมริบมากขึ้นนะคะ มีเงินฝากมากขึ้นนะ เด็กถือเหรียญมาเนี่ย เป็นความสุขสบายนะเพื่อนๆ อยากไปไหนก็ได้นะคะ อยากกินอะไรก็ได้กิน ไม่ต้องคิดถึงเรื่องการเงินมากสักเท่าไหร่นะ โอเค เปิดต่อนะคะ แล้ว Wheel of Fortune ก็ขึ้นมาโอ้คุณมีโชคลาภนะคะ คุณมีโชคมีลาภนี่จะบอกว่า Wheel of Fortune นะ เป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงนะคะ Temperance เนี่ยมันคือไพ่การเปลี่ยนแปลงอาจจะด้วยเราลงมือทำเองของเราเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับมือเรา แต่พอไพ่ Wheel of Fortune มาเนี่ยเป็นไพ่ของโชคชะตาที่เปลี่ยนแปลงโดยฟ้ากำหนด อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด อะไรที่จะเป็นของเรา ท้ายที่สุดมันก็จะเป็นของเรา ไพ่บุญมาวาสนาส่ง เด่นมากอย่างเนี่ย เกี่ยวกับที่ดินนะคะ เกี่ยวกับที่ดินมรดก เกี่ยวกับ ที่อยู่อาศัย และเราขึ้นมาเนี่ยนะคะ เด็กถือเหรียญเนี่ยเช่นกันนะคะ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ที่ดินนะ หรือว่าที่ดินจะให้โชคให้ลาภคุณ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ถ้าใครที่ต้องการขายที่ดินทำอะไรเกี่ยวกับที่ดินเกี่ยวกับบ้านนะคะ มีสิทธิ์ได้ซื้อบ้านใหม่ ถ้าใครกำลังอยากซื้ออยู่นะคะ โอเค เปิดต่อนะคะ Chariot เกี่ยวกับไพ่การเดินทางค่ะนะคะ Chariot เนี่ยเป็นไพ่ของ การเดินทางไปต่างประเทศ คุณมีสิทธิ์ได้เดินทางมากยิ่งขึ้นนะ อลิสขอตีความอย่างนี้นะ เพราะ Chariot เนี่ยมันขึ้นมาข้างใต้ไพ่9ถ้วย ถ้าคนโสดชาวธนูนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้ พบรักกับชาวต่างชาติแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่า9ถ้วยเป็นความรักที่สมหวังนะรักมีสติ รักสุขสมหวัง แล้ว Chariot มันขึ้นมาข้างใต้เนี่ย คุณมีโอกาสได้เดินทางไกล นะคะ ไปต่างถิ่นต่างแดนนะคะ จะบอกว่าไพ่ใบนี้เป็นชาวประจำลัคนาราศีกรกฎนะเพื่อนๆ แต่คนที่เป็นชาวต่างชาติคนเนี้ยที่ถ้าสมมติเขาเข้ามานะ ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นชาวกรกฎก็ได้นะคะ แต่เป็นคนที่โหพิถีพิถันนะคะ แต่งตัวดี แต่งตัวเนี้ยบมากๆนะคะ พิถีพิถันกับทุกๆเรื่องเลย detail กับการใช้ชีวิตนะคะ ออกจะติดหรูหราเอาซะหน่อยแบบกินดีอยู่ดีอะไรแบบนี้ก็ได้นะเพื่อนๆนะ แล้วอลิสรู้สึกว่าเนี่ยพอเหรียญเนี่ย9เหรียญเนี่ยมันขึ้นมาไพ่ใบนี้นะ คุณจะมีชีวิตที่หรูหรามากขึ้นไพ่9เหรียญเนี่ยเป็นผู้หญิงที่หรือผู้ชายก็ได้นะคะ แบบกินดีอยู่ดีออกจะหรูหราฟุ่มเฟือยเอาซะหน่อยแบบนี้ก็ได้นะคะ9เหรียญ Chariot ตามหลัง The Wheel ขึ้นมาเนี่ย Wheel of Fortune จะบอกว่าเป็นคู่บุญมาวาสนาส่งก็ได้นะคะ คู่โชคชะตาฟ้ากำหนดแบบนี้ก็ได้นะ เพราะอลิสเห็นว่าเนี่ยไพ่อัศวินถือถ้วยเนี่ยมันขึ้นมา คือมีคนมามอบความรักให้นะ มีคนมามอบความรักให้แล้ว The Wheel เนี่ยมันขึ้นมาข้างใต้ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเนี่ย เป็นคนที่ศีลเสมอกัน นะคะ ใครที่กำลังโสดอยู่นะ โอเคเปิดต่อนะคะ แล้วเด็กถือถ้วยก็ขึ้นมา ถ้วยขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ถ้วยขึ้นมาเด็กถือถ้วยเนี่ย ข้อแรก ถ้าสมมุติว่า Chariot คนเนี้ย คนที่จะเป็น คนที่เข้ามาหาคุณน่ะ เขามีความแบบรักธรรมชาตินะคะ เป็นคนที่ร่าเริงสดใสแบบนี้ก็ได้นะคะ เข้าสังคมเก่งนะคะ อารมณ์ศิลปิน ชิลๆ สบายๆนะคะ อยู่กับตัวเองได้ อยู่กับตัวเองเป็นนะ คือเป็นคนรักตัวเองนะคะ ทำอะไรคนเดียวก็ได้ ฉันก็มีความสุขของฉันนะคะ ทำกิจกรรมคนเดียว ไปดูหนังคนเดียว กินข้าวคนเดียว ฉันก็แฮปปี้ ไม่ได้ซีเรียสอะไร หรืออีกนัยนึง ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย คุณจะมีความสุขกับชีวิตของคุณมากขึ้นนะชิลขึ้น สบายใจขึ้น รีแลกซ์ขึ้น ไปท่องเที่ยวมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเด็กถือถ้วยเนี่ย เป็นคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยว อย่างที่อลิสบอกเนี่ย พอ Chariot ขึ้นมา คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวเช่นกันนะ โอเค เปิดต่อนะคะ 8 เหรียญ โอ้ ชาวธนู เหรียญก็คือเงินนะคะ กับความรักเด่นนะคะ8เหรียญขึ้นมาการขยันทุ่มเทนะคะ สร้างงานสร้างเงินนะคะ แล้วได้เงินมาแบบเป็นกอบเป็นกำ 8 เหรียญไม่น้อยนะเพื่อนๆ สูงสุดคือ 10 เหรียญถูกไหม แล้วคุณได้ 8 เหรียญขึ้นมานะคะ แต่ว่ามันต้องทำถึงจะได้แบบนั่งนั่งนอนนอนอยู่เฉยๆอะไรแบบเนี้ย อาจจะไม่ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ใบแรก Energy ขึ้นมาเนี่ย เป็นอัศวินถือเหรียญนะเพื่อนๆ อัศวินคือคนที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะต้องเดินทาง ต้องควบม้านะคะ ออกไปหาเงินเนี่ย แล้วความพยายาม ความขยันเนี่ย มันถึงจะได้เงินมานะ แต่ว่าโชคชะตาเนี่ยเข้าข้างคุณนะคะ ไอ้สิ่งที่คุณคิดว่ามันยาก มันลำบากเนี่ย ไม่ถึงขนาดนั้น เพราะว่า Wheel of Fortune ขึ้นมานะ แล้วสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณหวังเนี่ย ดูสิ 9 ถ้วยขึ้นมา สมหวังนะคะ ดังใจคิดนะ อลิสขอ 3 ใบสุดท้ายนะคะ The Fool ค่ะ การเดินทางอีกแล้วเพื่อนๆนะคะ ออกมาจากจุดที่คุณไม่ชอบ ออกมาจากจุดที่คุณไม่ใช่นะคะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ไอเดียใหม่ๆ ไปเที่ยวก็ได้นะคะ The Fool ขึ้นมาเนี่ย ออกไปเที่ยวในที่ที่คุณรู้สึกว่าฉันอยากไปนะคะ ฉันอยากมีความสุข แบบเด็กถือถ้วยอย่างเงี้ยนะคะ ไปในที่ที่คุณไม่คุ้นเคยนะคะ จะบอกเป็นไพ่คนโสดได้นะคะ คนโสดที่เพิ่งจบความสัมพันธ์แล้ว ไม่เป็นไร เรื่องอะไรผ่านแล้วก็ผ่านไปนะคะ ฉันก็มีชีวิตของฉันใหม่นะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ The Fool ขึ้นมานะ โอเค เปิดต่อนะคะ 2 ใบสุดท้ายค่ะ ชาวธนู 6 ไม้เท้าค่ะ Six of Wands โอ้โห เป็นไพ่ที่ดีมากนะคะ ในการทำงาน Six of Wands เนี่ยเป็นไพ่ชัยชนะนะคะ ประสบความสำเร็จมากๆในหน้าที่การงานนะคะ เป็นไพ่ของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มันเด่นมากๆเลยนะคะ คุณเดี๋ยวอลิสขอดูก่อน มีไพ่คนอุปถัมภ์คุณหรือเปล่า ไพ่อุปถัมภ์ไม่ได้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นการที่คุณถ้ามีสิทธิ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าการที่หัวหน้าคุณน่ะให้จ็อบอะไรพิเศษพิเศษคุณนะคะ หรือมอบหมายงานใหญ่ๆให้คุณทำเนี่ย เพราะความสามารถของคุณเองนะคะ เพราะเนี่ยการขยันทุ่มเทนะคะ ในการสร้างเงินนี่ในการสร้างเงินแบบนี้นะคะ ทำให้คุณเนี่ยนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะ โอเค ไพ่ใบสุดท้ายค่ะ โอ้โห Ten of Wands ขึ้นมา งานเยอะซะจริงนะคะ ชาวธนูงานเยอะมาก แต่ว่าถามว่างานเยอะแบบนี้ดีไหมอ้าวงานเยอะเงินแต่เงินมานะคะ มันไม่ได้งานเยอะ ถ้าสมมติว่า มี10ไม้เท้าแล้วเงินมันไม่ได้ขึ้นเลยอะอลิสอาจจะบอกได้ว่า คุณทำงานก็หนักเปล่านะคะ เงินอาจจะไม่ได้เท่าที่คุณคิดเท่าที่คุณหวังไว้ แต่งานเนี่ย เยอะก็จริง แต่ผลกำไรเนี่ยเพื่อนๆดูสินะคะ8เหรียญ9เหรียญโหเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วเนี่ยเด็กถือเหรียญก็ขึ้นมานะคะ แล้วอัศวินถือเหรียญเนี่ยก็ขึ้นมาแล้วคุณสุขสมหวังน่ะเพื่อนๆนะคะ9ถ้วยขึ้นมา ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะ สมหวังกับทุกๆเรื่องที่คุณคิดที่คุณหวังไว้เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้อลิสด้วยนะคะ กดไลค์นะคะ Subscribe ขอบคุณค่ะ